ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Libofe.l.k ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นชิ้นนี้ ทาดา เป็นของเล่นสำหรับน้องหมาค่ะ ซึ่งมันน่ารักมากเลยค่ะ เราเจอที่ Mr. DIY แล้วเราก็จะลองเอาไปเล่นกับน้องดูนะคะ ไปกันเลย
ไฮ ถุงเงิน เอาไปไหนแล้วล่ะ ยังไม่ได้เอาป้ายออกเลยนะ
สำหรับน้องหมาตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าถุงเงินค่ะ พ่อของเราไปเจอน้องอยู่ที่ข้างทางตัวอ่อนๆ น่าจะเพิ่งเกิดไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำ น้องก็ตัวเล็กๆ ซึ่งหาดูได้ในวิดีโอช็อตนะคะ เป็นต้องเลื่อนลงไปดูตอนเด็กของน้อง น้องน่ารักมาก ตัวปุ้มๆ น่ารัก แต่พอน้องโตมาน้องก็หน้าแหลมๆ น่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะ เห็นตัวใหญ่กับเพื่อนแบบนี้ยังไม่โตนะคะ น้องยังเพิ่ง 3-4 เดือนเองค่ะ เราก็ต้องเล่นวิ่งไล่จับกับน้องนะคะ เพื่อให้น้องได้มีความสนุกสนานผ่อนคลาย แล้วพอเราแย่งน้องไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะลากน้องกลับเข้าไปในบ้านเลยค่ะ <laughs> ก็เขาเป็นเด็กที่ดื้อมึน แต่ว่าเขาฉลาดนะคะ ฉลาดมาก แล้วเราก็จะไปล้างมือใช่ไหมคะ น้องก็เดินมาเลยค่ะ เดินเข้ามาหากล้อง และเราก็ถ่ายน้องเลย น่ารักเนาะ <laughs> หลังจากที่เล่นมาเหนื่อยๆนะคะ ดูสภาพน้องสิคะ ฝันหลับตา โหแซ่บมาก ท่าทางจะฝันหวาน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ